เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ว่าเงินเดือนก็ออกตรงทุกเดือนนะ แต่เอ๊ะ พอถึงกลางเดือนทีไรกระเป๋าตังค์ก็เริ่มเบาๆอีกแล้ว พอจะตั้งใจเก็บเงินแบบจริงจัง โดยเฉพาะเป้าหมายใหญ่ๆ อย่างเงินล้านแรกเนี่ย มันกลับดูเหมือนเอ่อไกลตัวออกไปเรื่อยๆ เลย ทั้งที่เราก็รู้ว่ามันสำคัญมากนะ แต่ทำไมมันถึงยากขนาดนั้น คือมันไม่ใช่แค่เรื่องวินัยอย่างเดียวแน่ๆค่ะ แต่มันเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ในความคิดของเราเอง
ใช่เลยครับ กำแพงที่ว่านั้นมันมีอยู่จริง แล้วมันก็ถูกสร้างขึ้นมาทีละนิดๆตั้งแต่เรายังเด็กเลยด้วยซ้ำ จากคำพูด จากทัศนคติเรื่องเงินของผู้ใหญ่รอบตัวเรา ซึ่งมันหล่อหลอมความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับเงินโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วความเชื่อนี่แหละครับ ที่คอยบงการพฤติกรรมการใช้จ่ายของเราอยู่เบื้องหลังในทุกวันนี้
โห น่าสนใจมากค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลองทุบกำแพงที่ว่านี้กันดีกว่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเข้าไปในเบื้องหลังความคิดที่คอยขวางการออมเงินของเรา แล้วก็หาทางก้าวข้ามมันไปให้ได้ พร้อมกับสำรวจกลยุทธ์แล้วก็เทคนิคที่จับต้องได้ เพื่อให้มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ สามารถพิชิตเป้าหมายเงินล้านแรกได้จริง ๆ โดยวันนี้เรามีข้อมูลแน่น ๆ เลยค่ะ ทั้งจากบทความ Psychology of Saving ของ จี คิว Thailand เคล็ดลับง่ายๆ จากธนาคารออมสิน แล้วก็คู่มือภาคปฏิบัติจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมาคุยกันค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องความคิดเรื่องเงินกันเลยดีกว่าค่ะ ในบทความของ จี คิว พูดถึงแนวคิดหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจมาก เขาเรียกว่า Money Script หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ บทละครเรื่องเงินที่เหมือนถูกเขียนบทไว้ให้เราตั้งแต่เด็กๆเลย
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมากครับ เหมือนเป็นบทที่ถูกยัดใส่มือเรามา แล้วเราก็เล่นตามบทนั้นไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งบทละครนี้มีอยู่ สี่ แบบหลักๆ ครับ แบบแรกเรียกว่า หลีกเลี่ยงเงิน หรือ money avoidance กลุ่มนี้อาจจะโตมาในบ้านที่พูดเสมอว่า เงินเป็นสิ่งไม่ดี คนรวยคือคนโลภอะไรทำนองนี้ครับ
อ๋อ พอโตขึ้นมาก็เลยมองเงินในแง่ลบไปเลย รู้สึกผิดที่จะมีเงินเยอะๆ แบบนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่กล้าจัดการเรื่องเงิน ไม่กล้าแม้แต่จะเช็คยอดเงินในบัญชีตัวเองด้วยซ้ำ
พอหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับมัน ปัญหามันก็ไม่ได้หายไปไหน แต่กลับยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ สินะคะ แล้วแบบที่สองนี่คือตรงกันข้ามเลยหรือเปล่าคะ
ตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลยครับ แบบที่ สอง คือสรรเสริญเงิน หรือ money worship กลุ่มนี้จะเชื่อว่าเงินคือคำตอบของทุกสิ่ง เงินซื้อความสุขได้ เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
อืม ซึ่งมันอันตรายเหมือนกันนะคะ
อันตรายมากครับ เพราะมันอาจผลักดันให้เราใช้จ่ายเกินตัวเพื่อไล่ตามความสุขที่คิดว่าเงินจะซื้อมาได้ หรือยอมทำงานหนักจนเสียสุขภาพไปเลย
มันก็เลยไปเชื่อมกับแบบที่ สาม ที่เรียกว่าเงินเท่ากับคุณค่าในชีวิต หรือ money status ได้เลยสิคะ
คือพอเชื่อว่าเงินซื้อความสุขได้ ก็เลยเอาสถานะทางการเงินมาเป็นตัววัดคุณค่าของตัวเอง ถูกต้องครับ ต้องใช้ของแบรนด์เนม ต้องมีรถหรูเพื่อให้คนอื่นยอมรับ สองกลุ่มหลังนี้มักจะไปด้วยกันเสมอ และแบบสุดท้ายแบบที่ สี่ คือ ระวังการใช้เงินหรือ money vigilance กลุ่มนี้จะถูกสอนมาให้รอบคอบเรื่องเงินเสมอ ให้รู้จักประหยัดอดออม ซึ่งฟังดูแล้วเป็นกลุ่มที่ดีที่สุดใน สี่ แบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะกำลังจะคิดเลยว่าแบบที่ สี่ นี่แหละคือเป้าหมาย แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าแต่ แสดงว่ามันมีข้อเสียแฝงอยู่ด้วยเหรอคะ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ นั่นคือกับดักของกลุ่มนี้เลย คืออาจจะระวังมากเกินไปจนกลายเป็นคนขี้กังวลเรื่องเงิน
อ๋อ คือไม่กล้าเอาเงินไปลงทุนที่เสี่ยงหน่อย แต่ให้ผลตอบแทนสูง เพราะมัวแต่กลัวเงินจะหายหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ไม่กล้าเสี่ยงเลยแม้แต่น้อยทำให้เงินไม่เติบโตเท่าที่ควร หรือบางทีก็ประหยัดจนตระหนี่เกินไป จนไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยก็ได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นแบบใดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ แต่จะมีส่วนผสมของแต่ละแบบแตกต่างกันไป การทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็เพื่อให้เราได้ลองสำรวจตัวเองดูว่า บทละครเรื่องเงินบทไหนที่กำลังขับเคลื่อนเราอยู่
พอได้เห็นภาพ Money Script สี่ แบบนี้แล้ว มันน่าคิดต่อนะคะว่าบทละครที่เราได้รับมาโดยไม่รู้ตัวเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นเหมือนโปรแกรมที่รันอคติทางการเงินบางอย่างในหัวเราอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าคะ อย่างคนที่ถูกสอนให้หลีกเลี่ยงเงิน พอจะออมเงินทีก็อาจจะรู้สึกเหมือนกำลังจะเสียอะไรบางอย่างไปทันทีเลยหรือเปล่า
ใช่เลยครับ มันคือการเชื่อมโยงที่สำคัญมาก Money Script คือระบบปฏิบัติการ ส่วนอคติทางการเงินต่างๆ ก็เหมือนแอปพลิเคชันที่รันอยู่บนระบบนั้น ในบทความชี้ให้เห็นกับดักทางจิตวิทยาอีกหลายตัวที่น่าสนใจมาก อย่างแรกเลยคือ mental accounting หรือการทำบัญชีในใจ คือสมองเราชอบแบ่งเงินเป็นหมวดหมู่แยกจากกัน ทั้งที่จริง ๆ แล้วเงินทุกบาทก็มีค่าเท่ากัน
ขอยกตัวอย่างจากในบทความเลยนะคะ สมมติว่าเราได้โบนัสมา ห้าหมื่น บาท เราอาจจะแบ่งเงินก้อนนี้ใส่บัญชีในใจที่ชื่อว่าเงินดาวน์รถคันใหม่ ซึ่งฟังดูดีมาก แต่ในขณะเดียวกัน เรามีหนี้บัตรเครดิตอยู่ ห้าหมื่น บาทเหมือนกัน ที่ดอกเบี้ยวิ่งอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่เรากลับเลือกที่จะไม่เอาเงินโบนัสไปโปะหนี้ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเงินคนละส่วนกัน ทั้งที่จริง ๆ แล้วโปะหนี้ก่อนคือฉลาดกว่าเยอะเลย
นั่นแหละครับ คือพลังของการทำบัญชีในใจ อีกตัวที่ส่งพลังไม่แพ้กันและเชื่อมโยงกับคำถามเมื่อกี้โดยตรงก็คือ loss aversion หรือความกลัวการสูญเสีย คือมีงานวิจัยบอกว่าความเจ็บปวดจากการเสียเงินร้อยหนึ่งเนี่ย มันรุนแรงกว่าความสุขที่ได้เงินร้อยหนึ่งถึงสองเท่าเลยนะครับสำหรับบางคนการกันเงินไปออม มันให้ความรู้สึกเหมือนเสียเงินที่จะใช้ในปัจจุบันไปทันที ความเจ็บปวดเล็ก ๆ นี้มันรุนแรงกว่าความสุขในอนาคตที่ยังมองไม่เห็น เขาเลยเลือกที่จะไม่เก็บมันซะเลย
มันคืออาการ FOMO หรือ Fear of Missing Out ในเวอร์ชั่นการเงินชัดๆ เลย กลัวว่าจะพลาดโอกาสใช้เงินซื้อความสุขเฉพาะหน้าไป ทั้งค่ากาแฟแก้วพิเศษ ดินเนอร์มื้อหรู
ใช่ครับ แล้วก็มี financial bias หรือความลำเอียงทางการเงินอีก ที่ทำให้เราตัดสินใจผิด
อย่างเช่น เห็นเพื่อนซื้อหุ้นตัวไหนก็ซื้อตามโดยไม่ได้ศึกษา หรือเวลาจะซื้อของชิ้นใหญ่ ๆ ก็จะพยายามหาแต่เหตุผลดีๆ มาสนับสนุนความอยากของตัวเอง
ถูกต้องครับ แล้วก็มองข้ามข้อเสียไปหมดเลย และตัวสุดท้ายที่คลาสสิกมากคือ sunk cost fallacy ความเสียดายต้นทุนที่จมไปแล้ว
อ๋อ อันนี้เจอบ่อยมาก
สมมุติว่าเราจ่ายเงินค่ามัดจำโรงแรมไปแล้ว สองพัน บาท พอใกล้วันเดินทางกรมอุตุนิยมประกาศว่าจะมีพายุเข้าตลอดทริปเลย แม้ในใจจะรู้ว่าไปก็คงไม่สนุก แถมอาจจะอันตรายและมีค่าใช้จ่ายบานปลาย แต่เราก็ยังฝืนไป
เพราะเสียดายค่ามัดจำ
ใช่ครับ ทั้งที่ค่ามัดจำ สองพัน บาทนั้นมันเป็นต้นทุนที่จมไปแล้ว เราเอามันคืนมาไม่ได้ การตัดสินใจของเราควรจะอยู่บนพื้นฐานของอนาคต ไม่ใช่อดีตที่แก้ไขไม่ได้
พอเราเห็นภาพกับดักในใจเราชัดขนาดนี้แล้ว ทั้ง Money Script ที่เป็นโปรแกรมเบื้องหลัง และอคติต่างๆ ที่คอยดึงเราไว้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะปีนข้ามกำแพงนี้ไปได้ยังไงคะ ในแหล่งข้อมูลที่เรามีมีแนวทางที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ
มีครับ และทุกแหล่งข้อมูลชี้ไปในทิศทางเดียวกันอย่างน่าทึ่งเลยครับว่า อาวุธชิ้นแรกและสำคัญที่สุดในการต่อสู้กับอคติเหล่านี้ คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความหมาย
อืม
เพราะอคติส่วนใหญ่ทำงานกับอารมณ์และความรู้สึกระยะสั้น แต่เป้าหมายที่แข็งแกร่งจะทำงานกับเหตุผลและวิสัยทัศน์ระยะยาว
ซึ่งคำว่าชัดเจนในที่นี้ มันต้องมากกว่าแค่ อยากมีเงินล้านลอยๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อยากมีเงินล้านเป็นเป้าหมายที่ไม่มีพลังพอ เพราะมันไม่มีหัวใจ เราต้องตอบให้ได้ว่า อยากมีเงินล้านไปเพื่ออะไร ถ้าเป้าหมายคืออิสรภาพทางการเงิน คือมีเงินล้านเพื่อเป็นทุนสำรองให้เรากล้าลาออกจากงานที่ไม่ชอบ ไปเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง แบบนี้มันจะผลักดันให้เราเริ่มกำจัดหนี้สินอย่างจริงจัง
หรือถ้าเป้าหมายคือความมั่นคง คือมีเงินล้านเพื่อเป็นกองทุนฉุกเฉินให้ครอบครัวอุ่นใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ แบบนี้มันจะทำให้เรามีแรงฮึดที่จะสร้างวินัยในการออม หรือถ้าเป้าหมายคือความมั่งคั่งในอนาคต คือมีเงินล้านเพื่อเป็นฐานให้เราเกษียณได้อย่างสบายใจ การมีเพื่ออะไรที่ชัดเจนแบบนี้ จะเป็นเหมือนดาวเหนือที่คอยนำทางเราในวันที่เรารู้สึกท้อหรืออยากจะใช้จ่ายตามใจครับ
พอมีเป้าหมายเป็นดาวเหนือแล้วก็ต้องมีแผนที่เป็นเหมือนยานพาหนะ ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์เองแนะนำเครื่องมือที่ง่ายแต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ในการจัดสรรเงินเดือน คิดว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริง ๆ เช่นค่าบ้าน ค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับความต้องการส่วนตัวที่ช่วยเติมเต็มชีวิต เช่นช้อปปิ้งท่องเที่ยว และที่สำคัญที่สุดคืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับอนาคตของเรา นั่นคือการออมและลงทุน
สิ่งสำคัญที่อยากย้ำคือตัวเลขนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ ไม่ใช่กฎเหล็กตายตัวสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานหรือมีภาระเยอะ การจะเก็บให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีอาจจะยาก
ก็ปรับได้ใช่ไหมคะ
ปรับได้ครับ อาจจะเริ่มจาก ห้าสิบ สี่สิบ สิบ ก่อนก็ได้ ขอแค่ให้ได้เริ่มสร้างนิสัยการแบ่งเงินเพื่ออนาคต แล้วพอรายได้เพิ่มขึ้น หรือภาระลดลง ค่อยๆ ขยับสัดส่วนการออมขึ้นไป
ซึ่งมันเหมือนเป็นการสลับสมการในหัวเราเลยนะคะ จากเดิมที่คนส่วนใหญ่คิดว่า รายได้ ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม คือใช้ไปก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ
ซึ่งส่วนใหญ่มักจะไม่เหลือ
ใช่ค่ะ เราต้องเปลี่ยนมันเป็นรายได้ ลบเงินออม เท่ากับรายจ่ายที่เหลือให้ใช้
นี่คือหลักการที่สำคัญที่สุดที่ทางธนาคารออมสินเน้นย้ำเลยครับ คือเก็บก่อนใช้หรือ pay yourself first มันเป็นกลยุทธ์ทางพฤติกรรมที่ทรงพลังมากในการเอาชนะความอยากใช้เงินของเรา และถ้าจะให้มันทรงพลังขึ้นไปอีกขั้น ก็คือการใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย นั่นคือการตั้งค่าหักบัญชีอัตโนมัติ
อ๋อ อันนี้ work มาก
ทันทีที่เงินเดือนเข้า ให้ธนาคารโอนเงินที่เราตั้งใจไว้ จากบัญชีเงินเดือน ไปยังบัญชีเงินออม หรือบัญชีลงทุนโดยอัตโนมัติ วิธีนี้คือการเอาการตัดสินใจและวินัยออกจากสมการไปเลย เราไม่ต้องต่อสู้กับใจตัวเองทุกเดือน เพราะระบบมันจัดการให้เราเรียบร้อยแล้ว
พอเรามีรากฐานที่มั่นคงแล้ว คือมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีระบบการออมที่ทำงานอัตโนมัติ ทีนี้เรามาคุยเรื่องเทคนิคสนุกๆ ที่จะช่วยทำให้การเดินทางครั้งนี้ไม่น่าเบื่อกันบ้างดีกว่าค่ะ ในบทความของธนาคารออมสิน มีหลายวิธีที่น่ารักและทำได้ง่ายมาก อย่างแรกที่คลาสสิกตลอดกาลเลยคือ การหยอดเศษเหรียญใส่กระปุก
อืม เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทุกวันทุกครั้งที่กลับมาถึงบ้าน เทเหรียญออกจากกระเป๋าใส่กระปุกให้หมด
มันคือการสร้างนิสัยเล็กๆ หรือ micro habit ที่ช่วยสร้างความรู้สึกดีๆ กับการออมในทุกๆวันครับ พอสิ้นเดือนหรือสิ้นปีแล้ว เรามาทุบกระปุกดู เห็นเงินก้อนที่มาจากเศษเหรียญที่เราไม่เคยเห็นค่า มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากนะ
จริงค่ะ หรืออีกเทคนิคที่คิดว่าหลายคนน่าจะเคยลองทำคือกฎแบงค์ห้าสิบ กติกาง่ายมาก คือถ้าเราได้ธนบัตรใบละ ห้าสิบ บาทมาเมื่อไหร่ ห้ามใช้เด็ดขาด
อ๋อ อันนี้เคยได้ยินเหมือนกัน
ให้เก็บอย่างเดียวเลย มันสนุกตรงที่ได้ลุ้นว่าวันนี้จะเจอแบงค์ห้าสิบไหม พอเจอปุ๊บมันเหมือนได้โบนัสเล็ก ๆ ที่เราให้ตัวเองเลยค่ะ
และมีอีกอันที่ผมชอบมาก เพราะมันช่วยดัดนิสัยนักช็อปได้โดยตรงคือช็อปเท่าไหร่ ออมคืนเท่านั้น
โห
สมมุติวันนี้เราซื้อเสื้อไป แปดร้อย บาท เราต้องมีวินัยในการโอนเงินอีก แปดร้อย บาทเข้าบัญชีเงินออมของเราด้วย
เหมือนเรายืมเงินจากอนาคตของตัวเองมาใช้ แล้วก็ต้องรับผิดชอบใช้คืน
ใช่ครับ
อันนี้โหดแต่จริงเลยนะคะ มันทำให้ทุกครั้งที่เราจะซื้อของฟุ่มเฟือย เราต้องคิดสองเท่าเลยว่าเราพร้อมจะจ่ายในราคาคูณสองหรือเปล่า
เบื้องหลังของเทคนิคสนุกๆ พวกนี้คือการเล่นเกมกับสมองของเราเองครับ กฎแบงค์ห้าสิบ มันช่วยลดขั้นตอนการตัดสินใจคือ เราไม่ต้องคิดว่าจะใช้หรือไม่ใช้ เพราะกฎคือห้ามใช้จบเลย ส่วนการช็อปและออมคืน มันคือการสร้างต้นทุนทางความรู้สึกให้กับความอยากของเราโดยตรงทำให้เราฉุกคิดมากขึ้นก่อนจะใช้จ่ายในครั้งต่อไป
เป็นการออกแบบพฤติกรรมที่ฉลาดมากค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเร่ง speed ให้ไปถึงล้านแรกได้เร็วขึ้นล่ะคะ นอกจากจะมีวินัยในการออมแล้ว มันต้องทำยังไงต่อ
ทางตลาดหลักทรัพย์อะสรุป สี่ ปัจจัยเร่งสำคัญเอาไว้ได้น่าสนใจมากครับ ครับ ปัจจัยเร่ง สี่ ตัวนี้จะกำหนดว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้เร็วแค่ไหน ตัวแรกคือเงินต้นหรือ principal แน่นอนว่ายิ่งเริ่มต้นด้วยเงินก้อนใหญ่เท่าไหร่ ก็ยิ่งได้เปรียบ ตัวที่ สอง คือเงินเก็บต่อเดือนหรือ contribution ก็คือวินัยในการเติมเงินเข้าไปอย่างสม่ำเสมอที่เราคุยกันไปแล้ว สองข้อแรกนี้เกี่ยวกับวินัยของเราโดยตรง แต่สองข้อหลังนี้แหละครับ คือเครื่องยนต์ที่จะช่วยเร่งความเร็ว
นั่นก็คือ อัตราผลตอบแทนหรือ Return และระยะเวลาหรือ Time ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อัตราผลตอบแทนก็คือการเลือกพาหนะที่จะพาเราไปสู่เป้าหมาย การฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็เหมือนการเดินไปสู่เป้าหมาย แต่การนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็เหมือนการขึ้นรถด่วน
อืม
และปัจจัยสุดท้ายคือระยะเวลา ซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด โดยเฉพาะสำหรับคนที่อายุอย่างน้อย สองปัจจัยหลังนี้เมื่อทำงานร่วมกัน มันจะปลดปล่อยพลังของสิ่งที่ไอน์สไตน์เคยเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก นั่นก็คือ ดอกเบี้ยทบต้นครับ
ผลตอบแทนที่เราได้มา มันกลับไปสร้างผลตอบแทนทบขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงจากภูเขาแล้วใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ และมันนำไปสู่แนวคิดที่สำคัญที่สุดของการลงทุนคือ วางเงินให้ถูกที่ เงินแต่ละก้อนมีวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน ก็ควรจะอยู่ในที่ที่ต่างกัน อย่างเงินสำรองฉุกเฉินสำหรับ สามถึงหก เดือน หัวใจของมันคือสภาพคล่องและความเสี่ยงต่ำ
คือต้องพร้อมใช้ทันทีและห้ามขาดทุนเด็ดขาด
ใช่ครับ เงินก้อนนี้ก็ควรจะอยู่ในบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง หรือกองทุนรวมตลาดเงิน แต่เงินเป้าหมายระยะยาวอย่างเงินล้านแรกเพื่อการเกษียณ เรามีเวลาเป็นอาวุธ เราสามารถรับความผันผวนได้มากกว่า เงินก้อนนี้ก็ควรจะไปอยู่ในพาหนะที่วิ่งเร็วขึ้น เช่นกองทุนรวมดัชนี หรือกองทุนรวมผสม
ซึ่งสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้เข้ามาเป็นประจำทุกเดือน การลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนหรือ ดี ซี เอ ก็เป็นวิธีที่เหมาะสมมากใช่ไหมคะ เพราะไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องการจับจังหวะตลาดเลย
เหมาะสมอย่างยิ่งครับ การทยอยลงทุนเป็นจำนวนเงินเท่าๆกันทุกเดือน จะช่วยลดความเสี่ยงและสร้างวินัยไปในตัว ซึ่งเครื่องมือที่มนุษย์เงินเดือนหลายคนอาจจะมีอยู่แล้วโดยไม่รู้ตัวก็คือ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือ พี วี ดี ที่นายจ้างช่วยเราออมนั่นเองครับ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ
นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก หรือถ้าใครอยากจะออมเพื่อเกษียณเพิ่มโดยเฉพาะ ก็อาจจะพิจารณากองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเป็นของแถมด้วย
ฟังดูแล้วการเดินทางสู่เงินล้านแรกนี่มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นจากการล้วงลึกลงไปในใจตัวเองทำความเข้าใจกับดักทางจิตวิทยา ไม่ว่าจะเป็น Money Script ที่เป็นบทละครเก่าๆ หรืออคติต่างๆ ที่คอยฉุดรั้งเราไว้ จากนั้นเราก็ได้เรียนรู้วิธีสร้างรากฐานที่มั่นคง ด้วยการเปลี่ยนความคิด ตั้งเป้าหมายที่มีความหมาย และสร้างระบบการออมแบบเก็บก่อนใช้ที่ทำงานให้เราอัตโนมัติ
แล้วเรายังได้เห็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยเปลี่ยนการออมที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นเกมที่สนุกขึ้น ไปจนถึงกลยุทธ์การเลือกใช้เครื่องมือทางการเงิน เพื่อเร่งสปีดให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ผ่าน สี่ ปัจจัยสำคัญ ซึ่งถ้าจะสรุปแก่นของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ ผมว่าการออมและการลงทุน มันไม่ใช่แค่เกมของตัวเลขครับ แต่มันคือเกมแห่งความคิด การเข้าใจจิตวิทยาของตัวเอง ใช้ระบบเข้าช่วย และเลือกพาหนะให้ถูกกับระยะทาง จะทำให้เป้าหมายที่เคยดูน่ากลัวและไกลตัวอย่างเงินล้านแรก กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้และทำได้จริง
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ
แต่ก่อนจะจากกันผมอยากจะทิ้งท้ายคำถามหนึ่งไว้ให้คิดต่อนะครับ แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่เน้นไปที่การออมเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีและสำคัญมาก แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า นอกจากความมั่นคงทางการเงินแล้ว เงินล้านแรกนั้นเป็นตัวแทนของอิสรภาพ หรือโอกาสอะไรสำหรับแต่ละคน มันคืออิสรภาพในการลาออกจากงานที่ไม่ชอบ คือโอกาสที่จะได้ออกไปเสี่ยงทำตามความฝัน หรือเป็นอะไรอย่างอื่น เงินล้านแบบนั้นปลดล็อกอะไรให้ชีวิตเราได้บ้าง นอกจากตัวเงินของมันเอง
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ผมยินดีอ่านทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ